สวัสดีครับ Home Makeover วันนี้นะครับต้นเรามากันที่ทาวน์โฮมหลังหนึ่งครับ
เป็นทาวน์โฮมสามชั้นนะครับ
การปรับปรุงหลังนี้นะครับคือชั้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไร เรามุ่งเน้นไปที่ชั้นสองซึ่งโจทย์ก็คือว่าจะมีหลานมาอยู่จากต่างจังหวัด
ใช่ครับ และจากที่เราได้ปรับปรุงชั้นสองแล้วครับ
ครับ
ก็มีพื้นที่ชั้นสามที่ต้องการปรับปรุงเพิ่มให้เป็นเพนท์เฮาส์ส่วนตัวครับ
ครับผม และก่อนที่จะไปดูโจทย์ของเราในวันนี้กันนะครับไปดูกายภาพของบ้านหลังนี้กันก่อนเลยครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมสามชั้น อายุ ยี่สิบ ปี เจ้าของบ้านต้องการ makeover บริเวณชั้น สอง และชั้น สาม พื้นที่ชั้น สอง มีขนาด เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ปัญหาและความต้องการของเจ้าของบ้านคือ ประตูหน้าต่างเดิมเป็นไม้ และมีขนาดเล็กทำให้แสงเข้าน้อย ต้องการเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมสำเร็จรูป เพิ่มขนาดให้ได้มาตรฐาน และเพื่อความคงทนในการใช้งาน ฝ้าเดิมเป็นแบบทีบาร์ทำให้ห้องดูอึดอัดทึบแสง ต้องการเปลือยฝ้าโชว์งานระบบน้ำ ระบบไฟ เพื่อทำให้บ้านดูสูงโปร่งขึ้น จากเดิม สองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร เป็น สามเมตรสามสิบเซนติเมตรครับ ห้องน้ำต้องการปรับฟังก์ชันการใช้งานใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนจากการนั่งอาบเป็นยืนอาบ และติดตั้งรางกัตเตอร์ เพื่อระบายน้ำให้เร็วขึ้น ส่วนพื้นที่ระเบียงซักล้างหลังบ้าน เปลี่ยนเป็น party room สำหรับทำกิจกรรมในครอบครัวครับ และพื้นที่ชั้น สาม มีขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตร มีปัญหาหลังคารั่วซึม จากกระเบื้องลอนคู่มีรอยแตกที่เก่าตามอายุการใช้งาน และยังเป็นพื้นที่ที่ได้รับความร้อนจากหลังคา เจ้าของบ้านต้องการเปลี่ยนจากฝ้าทีบาร์ที่พังเป็นฝ้าฉาบเรียบ และติดฉนวนกันความร้อนเพื่อลดอุณหภูมิในห้องให้น้อยลง พื้นปูเสื่อน้ำมันอาจทำให้ลื่นเกิดอุบัติเหตุได้ ต้องการเปลี่ยนเป็นพื้นไวนิลลายไม้ นอกจากนี้เจ้าของบ้านยังต้องการปรับสไตล์การตกแต่งบ้านให้ดูทันสมัย ซึ่ง Home Makeover ก็มีบริการออกแบบดีไซน์ รวมถึงการแนะนำสินค้าก่อนทำจริงครับ
และตอนนี้นะครับเรามาดูวัสดุสำคัญที่เราเลือกใช้ในงานปรับปรุงบ้านหลังนี้กันครับ โดยตัวพื้นเนี่ยเราจะเลือกวัสดุเป็นพื้นไวนิล ตัวพื้นไวนิลที่เรานำมาเลือกใช้นะครับจะเป็นแบบคลิปล็อกนะครับ โดยที่มันจะสามารถติดตั้งได้ง่ายและรวดเร็วครับ และวัสดุอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับงานตัวไม้พื้นเลยก็คืองานตัวจบครับ โดยตัวจบเนี่ยที่เรานิยมใช้กันทั่วไปก็คือจะเป็นตัวบัวพื้นเอาไว้จบขอบมุมตามผนังห้อง แต่จะมีตัวจบอีกแบบหนึ่งครับที่สามารถนำมาเลือกใช้ได้ก็คือเป็นตัวจบระหว่างห้อง ตัวจบขอบมุม หรือว่าตัวจบเหลี่ยมที่สามารถเลือกนำมาใช้ทดแทนสำหรับบัวพื้นได้ครับ วัสดุที่สำคัญสำหรับการปรับปรุงห้องน้ำนะครับที่น่าสนใจเลยอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือตัวตะแกรงกันกลิ่นครับโดยที่ตะแกรงกันกลิ่นของปกติทั่วๆไปที่เราจะเห็นกันก็คือจะเป็นตะแกรงกันกลิ่นสี่เหลี่ยมหรือเป็นกลมๆที่เราเห็นฝังอยู่ตามพื้นแต่ว่าจะมีตัวใหม่ที่นิยมใช้กันมากขึ้นนะครับก็จะเป็นรางกัตเตอร์ที่เป็นลักษณะยาวในลักษณะนี้ครับ จะมีตัวตะแกรงที่เป็นตัวด้านบนเนี่ยสามารถยกขึ้นมาทำความสะอาดได้ แล้วก็มีท่ออยู่ด้านล่างที่เดนน้ำลงไป และความพิเศษของตัวรางกัตเตอร์ตัวนี้นะครับก็คือ หนึ่ง สามารถถอด service ได้ และ สอง คือมีความยาวตามขนาดที่เราต้องการครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการแบ่งกั้นพื้นที่โซนเปียกโซนแห้ง เราก็ต้องมีการทำ step นะครับบางกรณีเนี่ยต้องทำตัว step ให้มี step พื้นที่สูงและพื้นที่ที่ต่ำเพื่อที่จะกั้นน้ำไม่ให้ไหลไป แต่ว่าถ้าติดตั้งตัวนี้ฝังที่พื้นตามแนวยาวของพื้นที่โซนเปียกและโซนแห้งก็จะสามารถกั้นน้ำทั้งพื้นที่โซนเปียกและโซนแห้งไม่ให้ไหลหากันได้ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อได้แบบก่อสร้างมาแล้ว ทีมงาน Home Makeover ได้ทำการ Protection บันไดที่เจ้าของบ้านต้องการเก็บไว้ และรื้อถอนส่วนต่างๆ ตามตำแหน่งแบบก่อสร้าง เดี๋ยวเราตามพี่หินกับต้นไปดูงานหลังจากนี้กันครับ
สำหรับกายภาพบ้านเดิมนะครับจะมีห้องนอนสองห้องทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ครับ
แล้วก็ของเดิมตรงนี้จะเป็นผนังห้อง
ของเดิมเป็นโถงบันไดของใหม่ก็ยังเป็นโถงบันไดอยู่
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่ว่าจะมีการเพิ่มขนาดพื้นที่โถงบันไดขึ้นไป
อันนี้คือเราต้องการจะเปิดเข้าไป
ใช่ครับ เราก็จะได้พื้นที่ของห้องโถง
ครับ
บันไดที่กว้างขึ้น
จากความต้องการเนี่ยที่เขาระบุมาคือว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีหลานสองคนมาอยู่ด้วยซึ่งตอนนี้แต่เดิมเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งห้องนอนแล้วก็ใช้ห้องน้ำส่วนตัวคราวนี้มันจะอาจจะต้องมีการปรับปรุง
ใช่ ใช่
layout ใหม่เพื่อให้มันสอดคล้องกับห้องน้ำห้องเดียวแล้วทำยังไงให้หลานสองคนเนี่ยสามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้
ใช่ครับครับ
ขนาดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับต้นตอนนี้
ประมาณห้าคูณห้าครับ เราจะแบ่งห้องนอนเป็นสองห้อง ที่เราทำแบบ layout ไว้เนี่ยจะเป็นผนังด้านนี้ยื่นออกมา
ครับ
แล้วก็ทำเป็นทางเดินตรงนี้
อ่าก็คือถ้าดูในแปลนก็คือเราจะกั้นส่วนแนวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วห้องนอนเด็กๆเนี่ยมันใช้เตียงแค่เพียงสามฟุตเท่านั้นก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนไม่เกินเมตรหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งครึ่งของห้องนอนใหญ่เนี่ยออกมาได้ก็ได้ข้อดีเรื่องของการติดหน้าต่างหรือว่าช่องแสงพูดถึงทางสัญจรนิดนึงครับต้นระยะต่ำสุดที่มันควรจะมีได้เนี่ยคือเท่าไหร่ครับระยะทางเดิน
แล้ว ครับ ครับแสงสว่าง ครับ ต่ำสุดก็สักประมาณไม่น้อยกว่า เก้าสิบ เซนนะครับ
ครับก็คืออย่างน้อยก็คือเผื่อระยะของประตูซึ่งห้องนอนทั้งสองห้องนี้ก็จะสามารถใช้ห้องน้ำในส่วนของตรงกลางนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน
ใช่ ใช่ครับ
ห้องน้ำนี้เราก็จะใช้ลักษณะของตัวกำแพงเดิมถูกไหมครับต้นไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใด
ใช่ครับ ไม่ได้มีการขยับเพิ่มระยะห้องน้ำอะไรแต่อย่างใด
ครับ
เพราะว่าด้วยโครงสร้างเดิมของตัวบ้านอาคารบ้านเก่าครับ จะมีคานที่รองรับตัวห้องน้ำอยู่แล้ว
ครับ บ้านหลังเนี้ยความประหลาดของมันก็คือมันเหมือนมันมีคานรอบ
ครับ
ก็คือที่ต้นบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าตอนนี้การคำนวณโหลดรับน้ำหนักของตัวห้องน้ำเนี่ยมันถูกคำนวณมาละการย้ายหรือการปรับใหม่มีความเสี่ยง
ใช่ครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้นมีการปรับนิดนึงก็คือในเรื่องของ
อ่างอาบน้ำแต่พอเราทำใหม่เนี่ยเราจะดีไซน์ในเป็นของการยืนอาบ
ครับ คือแนวท่อ
ครับ
ต่างๆนะครับอ่าก็จะอยู่มาชาร์จตัวนี้นะครับก็เป็นเป็นงานระบบของตัวท่อน้ำทั้งตึกเลย
ครับใช่ ครับ
นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวส่วนหลังบ้านที่เราพูดถึงไปดูครับต้น
ไปครับ อีกโซนหนึ่งครับเป็นห้องนอนบริเวณหลังบ้านครับพี่หิน
ครับผม ครับ
คือของเดิมจะมีประตูสูงสองเมตรตามระยะมาตรฐาน
อ่าถ้าเราสังเกตเห็นว่าทำไมเราไปบ้านเมื่อก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแบบอึดอัดทึบแสงนะครับจริงๆอยากจะพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
space นั่นแหละ
ครับ
space สมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสเกลที่แบบเขาเรียกว่าแค่พอใช้งาน
ใช่
ไม่ได้คำนึงถึงความโปร่งโล่งของตัวอาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าอึดอัดทึบแสงแต่พอปัจจุบันเรามีการปรับปรุงช่องแสงใหม่เปลี่ยนขนาดของมันให้กว้างขึ้นมันก็เลยดูโล่งขึ้นถูกไหมครับต้นอย่างที่ต้นบอกเนี่ยถ้าเราเห็นที่นี่ช่างเขามาเอาไว้
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ นี่ครับ
สีน้ำเงินเนี่ยคือแนววงกบประตูเดิมนะครับพอเราทุบขึ้นไปจนสุดเนี่ยแสงก็เข้าได้มากขึ้น
ครับ ใช่ครับจะมีแสงเข้าได้มากขึ้น
รู้สึกโปร่งขึ้นแล้วก็หรือแม้กระทั่งขนาดประตูเมื่อก่อนถ้าเกิดเนี่ยเห็นนะครับก็จะเป็นของแนวประตูเดิมที่อยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับพอมีการเลื้อออกไปเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นแนวของไม้ถูกเปิดออกมา
ครับ
ก็จะได้มาอีกอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนะครับขนาดของประตูก็กว้างขึ้นแล้วก็ในส่วนของห้องนอนนี้ตอนนี้คือทางเจ้าของบ้านไม่ได้ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับก็จะเปลี่ยนเป็น
เป็นห้อง Family Room ครับเพราะว่าห้องรับแขกจะมีอยู่แล้วที่ชั้นหนึ่ง
ครับผม อ่าถัดมาอันนี้มีครัวอีกสำหรับจัดปาร์ตี้เลย
ใช่ครับสำหรับภายในครอบครัว
แต่เดิมตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนร้านซักล้าง
เป็นรางซักล้างที่ตากผ้ามันเป็นส่วนต่อเติม
อ่า
แล้วก็มันมีการทรุดตัวของโครงสร้างที่เอนตัวออกมาจะทำให้รอยต่อของพื้นแล้วก็ผนังที่ชั้นสองเนี่ยครับเกิดการแคลกตัว
ครับ
คุณผู้ชมครับ การแก้ปัญหารอยแยกส่วนต่อเติมบริเวณชั้นสองกรณีที่ไม่มีฝ้าเพดานด้านล่างแบบบ้านหลังนี้ทีมงาน Home Makeover ใช้วิธีการเทพื้นโครงสร้างเหล็กเพื่อเชื่อมต่อรอยแยกครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสามกันครับว่ามีอะไร
และถ้าหากคุณผู้ชมสนใจการ Makeover แบบนี้สามารถติดต่อได้อย่างสะดวกถึงสามช่องทาง